วันนี้คนเมือง channel ก็จะปาไปแอ่วเมืองเหนือเนาะเจ้าเนาะ เฮากำลังจะไปซื้อของนะเจ้า แล้วก็ลองไปแอ่วผ่อกาดเมืองเจียงใหม่ผ่อเนาะ ช่วงโควิดเป๋นจาใดพ่องนะคะ I'm about to grocery for buy some stuff for daily routine and take you to see local market. ช่วงยามแลงตี้เจียงใหม่เนาะเจ้าเนาะ ลองมาผ่อดูนะเจ้า โอ้ ทับทิม ต้นทับทิม ทางเหนือเรียกบะก้อนะเจ้า ต้นบะก้อ
ต้นพริกอย่างมาสูงขนาดนี้
มันต้นพริกเหรอ
อ๋อ สูง
พริกขี้หนู มะระขี้นก
แต่นะ
อ๋อ แอ่วเมืองเหนือกั๋นเนาะเจ้าเนาะ มาเที่ยวดูบ้านเมืองทางเชียงใหม่ดูนะคะ ในช่วงนี้ช่วงโควิด ถนนหนทางตลาดจะเป็นยังไงเนาะ น้องหมาเหรอ น้องแมว เนี่ย ซนแล้วจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ซนเหรอ อย่าซนนะ ห้ามซนนะลูก น่ารักจังเลย พันธุ์อะไรคะ ทำไมน่ารักจัง
นี่สกอตติชครับ
พันธุ์อะไรนะลูก
สกอตติชโฟลด์ครับ
โอ้ สวยจังเลย ผู้หญิงผู้ชายคะ
ตัวผู้ครับ
โอ้ สวยจังเลย แล้วเอาลงยูทูบไหม
ไม่ได้ลงครับ
เหรอ ของป้าเอาทำคลิปลงอ่ะ มันเป็นวิเชียรผสมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ สวยมาก
หัดเดิน
อ๋อ เหรอคะ นี่กำลังหัดเดินเหรอคะ อ๋อ กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ยังไม่ 4 เดือนเลยครับ
โอ้ น่ารักจัง เจอแมวน่ารักนะคะ น้องแมวเหมียวน่ารัก มีใครรักแมวมั่งคะ
มีแต่ป้ายรถเมล์
นี่เป็นป้ายรถเมล์เดิมๆใช่ไหม แต่ไม่มีรถเมล์วิ่งอ่ะ ถนนก็ยังมันเป็นช่วงเย็นคนกลับบ้านเนาะก็มีนะคะ บรรยากาศเมืองเหนือนะเจ้าเนาะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะคะ หมูตุ๋น เฉียว เคยมาทานอร่อย
จากเมืองเชียงใหม่มีเจดีย์เก่าเยอะแยะเลย
เนี่ยมีเจดีย์เก่า นี่เป็นเจดีย์เก่านะคะ เก่าแก่
อายุเท่าเมืองเชียงใหม่
อ๋อ This is a ancient stupa. It's really old.
7 year up 7 year seven
700 year old. It might be more than 7 years old. ข้ามได้ไหม เราต้องข้ามถนนตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวรอรถตรงร่อง
ต้องรอรถก่อนเนาะ
ไม่มีทางม้าลาย
We have to crossing the road here or go to another side and take you to see the market. Take a look to see the people during the pandemic COVID-19 นะ ฟ้าเดิน People in our country, they all still put on their masks with them all the time. เราก็ยัง ต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะคะ เพราะประเทศเรายังไม่สงบเนาะ กับพวกโควิดนะคะ อันนี้จะเข้าตลาดแล้วนะคะ This place is where we are always buy our food.
ตรงนี้จะข้างด้านหน้าจะเป็นตลาดนะคะ เดี๋ยวลองพาเข้าไปดูตลาดก่อนเนาะ Take you to see market, local market. ป้าเข้าตรงไหน เข้านี้ พามาดูตลาดสดเชียงใหม่นะคะ ว่ามีผู้คนเยอะแยะอยู่หรือเปล่านะ
ม่วง เอาไว้ทำ
เป็นตลาดสดนะคะ ขายของสด
พาไปดูปลาทู
พาไปดูปลาทู จะไปซื้อปลาทูเหรอ We need to buy some tuna.
อันนี้
ไม่รู้แล้วแต่ป๋า
ปลาทูแม่กลอง นี่ตัวละ50 บาท
นี่50 บาท 40 บาท 35
6 4 นี่3ตัว 100
อ๋อสามตัว 100
ตัวใหญ่ไหม เอาไหม
ไม่รู้ป้าจะแบบไหน
3ตัว100เหรอ 3ตัวก็ได้
50 บาท per one piece.
เออเยี่ยม
มีตังสดไหม 100 for three.
นี่ตัวละ20
อันนี้20 บาท
อันนี้เค็มกับว่ามันนะ เอาเค็มมันเหรอ
We bought the tuna. We bought three tuna. 100 baht. It's cost 100 baht for three tuna.
This section they sell vegetable. This section they sell a kind of food that's ready for take away, for to go, ready to go. เอาอีกนะ ตุยแล้วนะ ช่วงนี้ไม่อยากกินของหวานนะคะ มันอ้วน กลัวอ้วน นี่น่าจะเป็นน้ำสมุนไพรนะ มีขนมกรุบกรอบ this snack all kind of Thai snack. From this page we go to the next page is a grocery shop. ออกทางนู้น Wash our hand first for prevent the disease. คือไว้หน้าโครัสเนาะ ล้างมือก่อนเข้านั่นก่อนนะ นี่เขาก็จะขายเป็นโซนขายเสื้อผ้านะคะ นี่จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็น
ไว้ทำงานนะเสื้อผ้า
ศูนย์อาหาร Food Center. This is on left side is food court. And over there
โฆษณามา
ฮะ จะมีขายพวกเสื้อผ้าเนาะ In front of us is the big supermarket for we can buy everything product, daily product.
ต้องวัดไข้ก่อนนะ ป้าสตางค์หล่นนี่ เก็บไว้ไปหยอดนะคะ เจอตังเหรียญเนาะในหลวงเนาะ เอาไว้ไปหยอดกระปุก We have to stop at the check temperature point and clean your hand first. Okay, I'm stop here.